ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพุธที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับกลางสัปดาห์แบบนี้มีทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาฝากกันสองคู่นะครับคู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านของเสือใต้บาเยิร์น มิวนิคครับ เจอกับทางด้านของปารีส แซ็ง แฌร์แม็งนะครับคู่ที่สองครับอีกหนึ่งทีมจากอังกฤษนะครับสเปอร์ครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอ ซี มิลานนะครับโดยที่นัดแรกเนี่ยสเปอร์นะครับแพ้ เอ ซี มิลานมา หนึ่งศูนย์ นะครับคู่แรกในบาเยิร์น มิวนิคได้เปรียบกว่านะครับชนะมาที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ไปสรุปผลทีเด็ดเมื่อคืนที่ให้ไว้กันก่อนครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสองคู่นะครับเชลซีกับดอร์ทมุนด์นะครับก็เป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเชลซีครับเข้ารอบไปได้แล้วก็เอาชนะทางด้านของดอร์ทมุนด์ไปได้ถึงสองประตูต่อศูนย์คู่นี้เนี่ยเปิดราคาที่ครึ่งลูกนะครับก่อนเตะราคาไหลไปที่ครึ่งควบลูกเลยนะครับก็โมเมนตัมเอ็นยังไปทางด้านของเจ้าบ้านอย่างชัดเจนครับคู่นี้ให้รองที่ดอร์ทมุนด์นะครับก็เป็นการเสียเต็มไปนะครับคู่แรกนะครับคู่ที่สองครับเบนฟิก้ากับคลับบรูชนะครับคู่นี้ให้ต่อที่เบนฟิก้าหนึ่งลูกนะครับก็เป็นทางด้านของเจ้าบ้านนะครับเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับครึ่งแรกก็ออกนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์จบท้ายด้วยการชนะไปถึงห้าประตูต่อศูนย์นะครับเบนฟิก้าก็เข้ารอบไปอย่าง อัตโนมัตินะครับ วันนี้มาดูกันต่อครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับตีสามตรงค่อนข้างที่จะดึกทีเดียวนะครับที่อาริอันส์อารีนาบ้านของเสือใต้บาเยิร์น มิวนิคครับวันนี้อุณหภูมิแปดองศาเท่านั้นนะครับท้องฟ้าครึ้มทีเดียวทางด้านของปารีส แซ็ง แฌร์แม็งวันนี้มาเยือนเสือใต้นะครับ ก็ต้องมาดูความพร้อมของทั้งคู่กันแหละครับสื่อต่างประเทศให้บาเยิร์น มิวนิคนะครับเฉือนเอาชนะไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์เจอกันมาหกครั้งหลังบาเยิร์น มิวนิคชนะได้สี่ครั้งปารีสชนะได้สองครั้งนะครับ สองครั้งล่าสุดบาเยิร์น มิวนิคไปเยือนชนะมาสองนัดนะครับ หนึ่งศูนย์ ทั้งสองนัดก่อนหน้านั้นปารีสเคยบุกมาเยือนนะครับแล้วก็ชนะได้สามประตูต่อสองที่เหลือเนี่ยก็เป็นทางด้านของบาเยิร์น มิวนิคครับชนะ หนึ่งศูนย์ สามหนึ่ง แล้วก็ทางด้านของปารีสครับเคยชนะได้ในบ้านนะครับสามประตูต่อศูนย์ในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ การเดินทางก็จากปารีสครับมาที่มิวนิคหกร้อยเก้าสิบสี่กิโลเมตร ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านของบาเยิร์น มิวนิคนะครับเอาชนะสตุตการ์ดมาได้ สองหนึ่ง ใน บุนเดสลีกานัดล่าสุดนะครับเป็นเกมเยือนก่อนหน้านั้นเกมในบ้านชนะยูเนียนเบอร์ลินไปถึงสามประตูต่อศูนย์ครับแพ้มุนเช่นกันบักครับ สามสอง ชนะปารีสในเลกแรกนะครับ หนึ่งศูนย์ ชนะโบคุม สามศูนย์ ในบ้านชนะโวบวก สองประตูต่อสี่นะครับเกมเยือนทางด้านของปารีส แซ็ง แฌร์แม็งบ้างนะครับฟอร์มดีมาสามนัดติดนะครับ ชนะน้องนะครับ สี่สอง นัดล่าสุดในบ้านก่อนหน้านั้นเกมเยือนไปเยือนมักเซยชนะได้ สามศูนย์ ชนะลิว สี่สาม ครับที่เหลือนี่ก็แพ้มาสามนัดติดครับแพ้บาเยิร์น หนึ่งศูนย์ ในบ้านนะครับไปเยือนโมนาโกแพ้ สามหนึ่ง ไปเยือนมักเซยแพ้ สองหนึ่ง นะครับเกมเยือนยังมีปัญหาอยู่ทางด้านของปารีสนะครับ ผลงานในบ้านของบาเยิร์นมิวนิกครับแข็งแกร่งต่อเนื่องนะครับ หกนัดหลังชนะไปสี่ครับเสมอสองยังไม่แพ้ใคร ที่เสมอเนี่ยเสมอสกอร์เดียวกันนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งที่ชนะนัดล่าสุดก็ชนะยูเนียนเบอร์ลินครับเก็บคลีนชีทมาได้สองนัดแล้วก็ยิงมา สามศูนย์ สองนัดแล้วนะครับในบ้าน ที่เหลือก็ชนะเบรเมนไปถึง หกหนึ่ง ครับชนะอินเตอร์มิลาน สองศูนย์ ทางด้านของปารีส แซ็ง แฌร์แม็งนะครับในเกมเยือนชนะสามแพ้สามยังไม่เสมอใครนะครับนัดล่าสุดไปเยือนโอลิมปิกมาร์เซย์ชนะมาได้ สามศูนย์ ก็เรียกความมั่นใจมาได้พอสมควรนะครับที่เหลือเนี่ยแพ้โมนาโกแพ้มาร์เซย์ครับ ชนะมงปีเย่นะครับในบอลถ้วยเนี่ยก็ชนะมาถึง เจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะอ่าแล้วก็แพ้แรนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็ยังถือว่าผลงานยังไม่ดีเท่าไหร่ครับสำหรับเกมเยือนของปารีส แซ็ง แฌร์แม็ง นัดหน้าครับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกต้องเปิดบ้านรับเอาส์บวกนะครับถือว่าไม่เป็นงานยากอะไรนะครับแล้วก็ การลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาของบาเยิร์นมิวนิกแหละครับนัดหน้าก็ต้องทำสามแต้มให้ได้นะครับนัดนี้ถ้าเสมอก็ยังเข้ารอบนะครับทางด้านของปารีส แซ็ง แฌร์แม็งนะครับนัดนี้ต้องชนะเท่านั้นแล้วก็ต้องชนะให้ได้มากกว่าสองลูกด้วยนะครับในลีกนัดหน้าครับต้องไปเยือนทางด้านของแบลสนะครับ ก็ถือว่ายังไม่เป็นงานยากอะไรเช่นกันนะครับ สำหรับราคาแล้วก็ตัวผู้เล่นวันนี้นะครับราคาเนี่ยเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับเปิดราคามาที่ครึ่งลูกน้ำขาวนะครับ สกอร์สูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามเลยนะครับน่าจะเปิดแลกกันพอสมควรแหละครับในนัดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นงานยากของทั้งคู่เลยครับเจอกันตั้งแต่รอบต้นๆเลยนะครับไม่ได้เจอกันรอบลึกมากมายเท่าไหร่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของบาเยิร์นมิวนิกวันนี้นะครับมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของยานซอมเมอร์นะครับนอยเออร์ยังลงสนามไม่ได้นะครับแผงหลังสี่ตัวครับด้านซ้ายเป็นอัลฟองโซเดวิสนะครับด้านขวาใช้ซิวาฟาเลียมายืนแทน ทางด้านของปาวาวนะครับ เซนเตอร์เป็นอูปาเมกาโน่ครับยืนคู่กับเดลิกเช่นเคยนะครับคู่กลางรับนะครับมีโจชัวคิมมิชครับยืนคู่กับเกอร์เลสกาแล้วก็ทางด้านของกูมองอยู่ทางด้านขวาครับทางด้านซ้ายได้ทางด้านของซาดิโอมาเน่นะครับมายืนลากเลื้อยในทางด้านของฝั่งซ้ายมีทางด้านของมูเซล่าครับ ลงเชื่อมเกมใน หน้าต่ำนะครับแล้วก็หน้าเป้าใช้โทมัสมุลเลอร์นะครับที่เจ็บแล้วก็ที่ลงสนามไม่ได้เนี่ยมีทางด้านของ ปาวาวครับที่โดน ใบเหลืองครบไปนะครับโดนแบนไปนะครับมัชลาอุยลูคัสเฮอร์นันเดสแล้วก็นอยเออร์นะครับผู้รักษาประตูทางด้านของ ปารีส แซ็ง แฌร์แม็งบ้างครับมาในรูปแบบ สาม ห้า สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของดอนดาลูบ้าเช่นเคยนะครับหลังสามตัวครับใช้เปเรล่านะครับยืนกับทางด้านของลามอสนะครับรวมถึงทางด้านของมาตินยอสด้วยนะครับสามคนในเกมรับแล้วใช้ฟูลแบ็กเติมนะครับฟูลแบ็กด้านซ้ายเป็นเมนเดสนะครับด้านขวาวันนี้ใช้บริการของ มูเคเอเล่นะครับ แล้วก็แดนกลางครับสามตัวอัดมาถึงสามคนนะครับมีเฟเรล่านะครับ วาเลติแล้วก็ทางด้านของ ฟาเบียนพีน่านะครับหน้าครับใช้หน้าคู่นะครับใช้เอ็มบัปเป้ยืนคู่กับเรโอเนลเมสซี่วันนี้เนย์ม่ายังไม่ได้ลงสนามทางด้านของ ปารีสนะครับวันนี้ก็ขาดเนย์ม่าคิมเพมเบ้ซานเชสแล้วก็ฮาคิมี่แหละครับตัวหลักขาดไปนะครับ สำหรับราคานะครับเปิดมาเนี่ยเป็นทางด้านของบาเยิร์น มิวนิกเนี่ยอยู่ที่ครึ่งลูกถือว่าต่อขาดพอสมควรนะครับ ในบ้านแล้วก็ผู้เล่นครบกว่าปารีสช่วงหลังก็มีปัญหาภายในทีมนะครับแล้วก็ทางด้านของผู้เล่นเริ่มที่จะงอแงแหละครับ เรื่องของค่าตัวเรื่องของความสบายใจในทีมนะครับก็น่าจะปรับ ความเข้าใจกันอยู่นะครับแล้วก็ทางด้านของบาเยิร์นครับได้ตัวหลัก เสริมเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายทีเดียวนะครับช่วงหลังนี่ก็ยิงขาดพอสมควรนะครับยิงไม่ต่ำกว่าสองลูกสามลูกนะครับ คู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับทางด้านของบาเยิร์น มิวนิกถือว่าได้เปรียบแฮนดิแคปที่ครึ่งลูกนะครับเล่นในบ้านฟอร์มดีกว่านะครับแล้วก็ถือว่าได้เปรียบมาในนัดแรกนะครับทางด้านของปารีสมาวันนี้เนี่ยเปิดเกมแน่นอนครับแล้วก็มีทางด้านของเลโอเนลเมสซี่นะครับที่จะมา พลิกเกมได้นะครับรวมถึงทางด้านของ กองหน้านั่งวินอย่าง เอ็มบัปเป้ครับ ที่มีความเร็วค่อนข้างที่จะมหาศาลทีเดียวนะครับกองหลังของ บาเยิร์นก็ต้องรับมือให้ได้แหละครับถ้าเปิดพื้นที่ให้เอ็มบัปเป้ เข้าทำนะครับ ก็น่าจะลำบากทีเดียวนะครับแต่ถ้าทางด้านของบาเยิร์น มิวนิกคุมเกมได้อยู่นะครับก็ถือว่า ยังพอที่จะ เสมอได้หรือเข้ารอบได้นะครับ สำหรับเกมรุกของบาเยิร์นเนี่ยก็มีทางด้านของมาเน่แหละครับที่มีความเร็วแล้วก็คูมองนะครับทางซ้ายและขวาถ้าหลุดแบ็คผ่านไปได้นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของลูคัสมุลเลอร์นะครับที่จะเข้าชาร์จนะครับ บอลทะลุช่องครับทางด้านของบาเยิร์น มิวนิกดูดีกว่านะครับแต่ทางด้านของความฟิตเนี่ยทางด้านของปารีส แซ็ง แฌร์แม็งครับดูดีกว่านะครับคู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับครึ่งลูกสำหรับบาเยิร์นนะครับก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่แต่นัดนี้เนี่ย เหลาร้อยหลามองว่าปารีสครับน่าจะไม่แพ้ในเกมนี้นะครับ แล้วก็สู้สุดใจทีเดียวนะครับแล้วก็อาจจะสามารถ พลิกกลับแล้วก็อาจจะเข้ารอบได้แหละครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้รองที่ปารีส แซ็ง แฌร์แม็งครับราคาครึ่งลูกครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สองนะครับเป็นทางด้านของทีมจากอังกฤษนะครับอย่างสเปอร์วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของปีศาจแดงดำ เอซี มิลานครับตีสามตรงที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะครับลอนดอนเนี่ยอุณหภูมิสององศาแล้วก็มีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคครับในการลงเล่นในนัดนี้นะครับ คู่นี้เจอมาสามครั้งนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาแล้วก็เสมอกันมาหนึ่งครั้งนะครับในฤดูกาลปี สองพันสิบเอ็ด ครับเจอกันเนี่ยเป็นทางด้านของสเปอร์นะครับที่ชิงเข้ารอบไปได้นะครับ ชนะในเลขแรกเลขที่สองมาเสมอกันในบ้านของสเปอร์นะครับแต่ฤดูกาลนี้ครับ เอซี มิลานได้เปรียบมาในนัดแรกนะครับชนะมาก่อนในบ้านครับหนึ่งประตูต่อศูนย์การเดินทางก็จากมิลานครับมาที่ลอนดอนเก้าร้อยห้าสิบเก้ากิโลเมตรครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านของเจ้าบ้านยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้มาสองนัดติดนะครับเกมเยือนแพ้วูฟแฮมตันมา หนึ่งศูนย์ พรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดใน เอฟ เอ คัพก็แพ้เชฟฟิลด์เวนส์เดย์มาครับ หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นครับชนะเชลซี สองศูนย์ ชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ นะครับในบ้าน ที่เหลือเนี่ยก็แพ้ เอซี มิลานนี่แหละครับแล้วก็แพ้เลสเตอร์ซิตี้ครับเกมเยือนถือว่าไม่ค่อยได้เปรียบใครเลยนะครับทางด้านของสเปอร์ทางด้านของ เอซี มิลานบ้างนะครับหกนัดหลังชนะสี่แพ้สองครับแต่นัดล่าสุดแพ้ฟอร์ฟิออเรนติน่ามานะครับ สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นชนะอาตาลันตาได้ในบ้านครับ สองศูนย์ ชนะมอนซ่า หนึ่งศูนย์ ชนะสเปอร์ หนึ่งศูนย์ ชนะโตริโน่ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็แพ้ให้กับอินเตอร์มิลาน หนึ่งประตูต่อศูนย์ ช่วงหลังเนี่ยหกนัดหลังเอซีมิลานเสียแค่สองประตูเท่านั้นนะครับใน การลงเล่นหกนัดหลังนะครับถือว่าเหนียวแน่นนะครับ เกมรับทางด้านของสเปอร์เกมในบ้านครับหกนัดหลังชนะสี่แพ้สองนะครับแพ้เนี่ยแพ้อาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่านัดในบ้านล่าสุดชนะเชลซีได้นะครับสองประตูต่อศูนย์ทางด้านของเอซีมิลานครับเกมเยือนหกนัดหลังครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ถึงสามนะครับสี่นัดหลังเนี่ยแพ้สามนะครับชนะแค่หนึ่งนัดเท่านั้นชนะมอนซ่า หนึ่งศูนย์ นะครับนัดล่าสุดก็แพ้ฟิออเรนติน่านะครับแพ้อินเตอร์แพ้ลาซิโอนะครับ นัดหน้าครับท็อตแนมฮอสเปอร์เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับก็ยังต้องแย่งพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ทางด้านของเอซีมิลานก็ไม่มีห่วงแต่อย่างใดนะครับก็เจอกับซาแลนิตาน่าครับนัดนี้ก็ต้องพุ่งเป้าหมายมาที่ถ้วยใหญ่นะครับ ที่ต้องเข้ารอบให้ได้นะครับ ราคากับผู้เล่นในคู่นี้นะครับเป็นทางด้านของสเปอร์ครับเปิดราคามาที่ครึ่งลูกลบสิบนะครับสกอร์สูงต่ำอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับลบสิบเช่นกันนะครับ ผู้เล่นครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของท็อตแนมฮอสเปอร์วางผังมาในรูปแบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของฟอสเตอร์ครับ หลังสามตัวนะครับใช้เบนเดวิสนะครับ ลองสเล่แล้วก็ทางด้านของโรเมโลนะครับ กลางอัดมาสี่ตัวใช้ฟูลแบ็กนะครับเป็นเอเมอร์สันทางด้านขวาทางด้านซ้ายเปริสิตนะครับแล้วก็ทางด้านของโอลิเวอร์สกิปวันนี้ยืนบัญชาการเกมกับฮอยเบียนะครับ คู่กลางวันนี้ได้ริชาร์ลิสันครับยืนคู่กับทางด้านของคูลูเซฟสกี้แล้วก็มีหน้าเป้าอย่างแฮร์รี่เคนนะครับ ทางด้านของ เอซี มิลานบ้างนะครับมาในรูปแบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เช่นกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของเมยองนะครับ ทาง กองหลังเป็นทางด้านของ ยาเตนวานะครับแล้วก็ทางด้านเคียร์แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นทางด้านของมาลิกเทียวนะครับทางด้านซ้ายทีโอเฮอร์นันเดสนะครับแล้วก็ทางด้านขวาเป็น ซาเลมาเกรสนะครับแล้วก็มีคู่กลางครับวันนี้ใช้คู่กลางเป็นเบนัสเซอร์ยืนคู่กับทางด้านของ โทนาลินะครับเกมรุกครับมีเลอานะครับแล้วก็ทางด้านของคลูนิชนะครับหน้าเป้าใช้โอลิเวอร์ชิลูเช่นเคยนะครับ ตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บของสเปอร์นะครับแล้วก็ลงสนามไม่ได้นะครับอย่างไดเออร์โดนใบแดงครับโยริสเจ็บนะครับเบนตันกูนะครับ ทางด้านของเลเซกนอนนะครับแล้วก็บิซูมานะครับ ก็ต้องรอดูทางด้านของซนฮงมินอีกคนนึงนะครับทางด้านของเอซีมิลานนะครับมีอิบราฮิโมวิชยังเจ็บอยู่นะครับ โบกาโยโก้นะครับกับเบียร์แล้วก็ทางด้านของราฮิมดีอาร์สนะครับ คู่นี้ออกทางด้านสูสีมากกว่านะครับ สำหรับราคาครึ่งลูกของสเปอร์วันนี้นะครับถือว่าในบ้านค่อนข้างที่จะปลุกใจกันพอสมควรนะครับก่อนเตะนะครับเพื่อที่จะเข้ารอบนะครับแต่ทางด้านของ เอซี มิลานครับเป็น สิงห์ ถ้วยใหญ่อยู่แล้วนะครับบอลยุโรปเนี่ย เอซี มิลานนี่ก็เข้ารอบลึกๆมาหลายฤดูกาลแล้วนะครับฤดูกาลนี้ก็ความพร้อม ที่เข้ารอบมาลึกๆหรือว่าจะไปต่อเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะสดใสอยู่นะครับทางด้านของ เอซี มิลานก็ยังมีความหวังลึกๆครับว่าจะเข้ารอบนะครับนัดนี้ถ้าเสมอนะครับก็เข้ารอบโดยอัตโนมัตินะครับช่วงนี้เนี่ยสเปอร์นะครับ เกมเยือนไม่ค่อยดีแต่เกมในบ้านยังพอไว้ใจได้ครับเปิดราคามาเนี่ยอยู่ที่ครึ่งลูกค่อนข้างที่จะขาดทีเดียว แต่เชื่อว่านัดนี้นะครับ ทางด้านของ เอซี มิลานนะครับน่าจะลดความผิดพลาดในการเชื่อมเกมที่เห็นเห็นกันมาในเกมเยือนนะครับ เป็นสเปอร์ครับที่จะบุกเข้าใส่ แน่นอนนะครับ เปิดเกมเข้าใส่แน่นอน เอซี มิลานรอโต้รอสวนนะครับก็มีตัวจบสกอร์อย่างชิรูอยู่นะครับถ้า ได้เปิดยาวๆนะครับชิรูพักบอลได้ก็อาจจะมีผลลัพธ์ตามมาได้นะครับทางด้านของสเปอร์นะครับวันนี้ก็ต้องมาดูว่า ผู้เล่นที่ค่อนข้างที่จะผิดพลาดกันบ่อยเนี่ยในเกมรับเนี่ยวันนี้เนี่ยจะลดความผิดพลาดได้หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ มองไปที่มุมเสมอครับ เอซี มิลานน่าจะเข้ารอบไปได้นะครับ ให้รองที่ ปีศาจแดงดำครับ เอซี มิลานครับราคาครึ่งลูกครับอีกหนึ่งคู่ครับ ครบจบเรียบร้อยครับวันนี้ครับสองคู่นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับทบทวนกันอีกทีนึงครับคู่แรกครับบาเยิร์น มิวนิกกับปารีส แซ็ง แฌร์แม็งนะครับบาเยิร์นเนี่ยต่อที่ครึ่งลูกให้รองที่ปารีสนะครับราคาครึ่งลูกนะครับบาเยิร์นถ้านัดนี้เสมอครับก็เพียงพอที่จะเข้ารอบนะครับแล้วก็เป้าหมายต่อไปก็คือบุนเดสลีกาเลยครับเพราะว่าคะแนนเท่ากับดอร์ทมุนด์อยู่นะครับทางด้านของสเปอร์ครับ นัดนี้เนี่ยต้องชนะเท่านั้นนะครับที่จะเข้ารอบแต่ต้องมาเจอความเหนียวของ เอซี มิลานนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่ เอซี มิลานครับราคาครึ่งลูกครับ ครบจบเรียบร้อยครับวันนี้ครับสองคู่นะครับให้รองทั้งสองคู่เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับช่องทางของ YouTube Channel ของเราครับเหลาร้อยหลานะครับแล้วก็ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางครับใน ไลน์ แอดนะครับทักทายกันเข้ามาได้นะครับมีทีเด็ด วี ไอ พี ส่งตรงถึงท่านทุกวันครับกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับหรือว่าจะแอดกันมาก็ได้นะครับใน แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับ แอดกันเข้ากันมาทักทายกันได้นะครับสำหรับวันนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีเช่นเคยนะครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ